สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอพบพระ ตั้งอยู่ที่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพบพระ ที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตาก คณะอนุกรรมการประกอบไปด้วยทั้งหมด 11 ท่าน โดยมี นายธันปวัฒน์ ภูริวัฒนาเมธา นายอำเภอพบพระ เป็นประธาน ผลการดำเนินงาน 1 ด้านการบริหารจัดการ สำนักงานมีฐานข้อมูลกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน ทั้งระบบออนไลน์ และระบบออฟไลน์ มีการจัดเก็บเอกสารข้อมูลทางราชการกองทุน ทั้งในรูปแบบเอกสารและแบบอิเล็กทรอนิกส์ มีการบริการข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชน ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหลายช่องทาง อาทิเช่น ทาง Line Group ทาง Facebook ทาง Facebook Fanpage และทางเว็บไซต์ เป็นต้น มีแผนการบริหารจัดการกองทุน และมีการดำเนินงานตามแผน โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการติดตามหนี้รายตำบล และลงพื้นที่ติดตามหนี้ มีการจัดทำแผนการดำเนินการตรวจสอบและรับรองความมีอยู่จริงของลูกหนี้กองทุน เพื่อลดความผิดพลาดในการจัดทำเอกสาร และอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกกองทุน มีแผนการลงพื้นที่ติดตามกลุ่มที่เสนอโครงการเพื่อขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุน ทั้งประเภทเงินทุนอุดหนุน และเงินทุนหมุนเวียน สำนักงานมีการจัดสถานที่เป็นสัดส่วน มีการจัดเรียงเอกสาร แยกหมวดหมู่ของเอกสาร และมีการทำความสะอาดสำนักงานทุกวันทำการ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตามหลัก 5 ส มีป้ายแสดงอาคารของสำนักงานอย่างชัดเจน และมีห้องประชุมที่สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้เป็นจำนวนมาก ประกอบกับมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการจัดประชุมอย่างครบถ้วน 2 ด้านการเบิกจ่ายงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี 2567 สำนักงานได้รับการจัดสรรงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี 2567 งบบริหาร งบอุดหนุน งบทุนหมุนเวียน รวมจำนวนทั้งสิ้น 1,859,175 บาท ซึ่งณ ปัจจุบันมีการเบิกจ่ายทั้งหมด 1,833,045 บาท คิดเป็นร้อยละ 98.59 3 ด้านการบริหารจัดการหนี้ สำนักงานลงพื้นที่ร่วมกับคณะอนุกรรมการ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบล และอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้าน ให้คำแนะนำแก่กลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการชำระหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งณวันที่ 29 เมษายน 2567 อำเภอพบพระมีร้อยละหนี้เกินกำหนดชำระลูกหนี้ปี 2556 ถึง 2567 คิดเป็นร้อยละ 2.72 จากฐานลูกหนี้คงเหลือ ณ วันที่ 1 ตุลาคม 2566 4 ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา โดยจากฐานจำนวนสมาชิกกองทุนเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2566 มีจำนวน 12,779 คน ซึ่งปัจจุบันอำเภอพบพระ มีจำนวนสมาชิกจำนวน 13,808 คน เพิ่มขึ้นจำนวน 1,029 คน คิดเป็นร้อยละ 108.32 จากเป้าที่ได้รับจัดสรร ประเภทองค์กร อำเภอพบพระ มีจำนวนองค์กรสตรีทั้งหมด 3 ระดับได้แก่ ระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ รวมจำนวน 61 กลุ่ม ซึ่งณปัจจุบันได้สมัครสมาชิกกองทุนประเภทองค์กรแล้วทุกกลุ่ม ซึ่งคิดเป็นร้อยละ100 5 กลุ่มอาชีพที่ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป สำนักงานได้สนับสนุน ส่งเสริมกลุ่มสตรีที่ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์โอท็อปจำนวน 2 กลุ่มจากทั้งหมด 10 กลุ่ม คิดเป็นร้อยละ 20 ได้แก่ 1 โครงการร้านกาแฟและเบเกอรี่ จำนวน 3 ผลิตภัณฑ์ได้แก่ มะขามหวาน 3 รส วุ้นสมุนไพรกรอบ และมะขามอบพลังงานแสงอาทิตย์ 2. โครงการต่อยอดร้านก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่ง จำนวน 1 ผลิตภัณฑ์ได้แก่ พรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า 6 ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สำนักงานเลขาอย่างมีการประชาสัมพันธ์สม่ำเสมอเป็นประจำทุกสัปดาห์ ทั้งทางออกบูธประชาสัมพันธ์และสื่อออนไลน์ เช่น Line Facebook และเว็บไซต์ เป็นต้น สำนักงานมีการจัดทำสื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหลายประเภท อาทิเช่น แผ่นพับใบปลิว PowerPoint และคลิปวิดีโอ ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้น โดยช่องทางการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนให้กลุ่มองค์กร ภาคีเครือข่าย ส่วนราชการต่างๆ ได้แก่ กลุ่มหัวหน้าส่วนราชการ กลุ่มสตรีอำเภอพบพระ กลุ่มผู้นำอาชอ และกลุ่มพชตาก เป็นต้น สำนักงานมีการจัดทำวิดีทัศน์ความสำเร็จกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์มากกว่า 5 กลุ่ม อาทิเช่น กลุ่มต่อยอดการตัดเย็บเสื้อผ้าม้ง กลุ่มกาแฟและเบเกอรี่ กลุ่มทอผ้าใยกัญชง กลุ่มปักลายผ้ากัญชง กลุ่มหอเจาะอน้ำมันดาวตาก และกลุ่มเกษตรพอเพียงเชิงท่องเที่ยวแบบผสมผสานเป็นต้น 7 เทคนิคนวัตกรรมในการบริหารจัดการกองทุน สำนักงานยึดหลักสำคัญ 3 สิ่งที่ต้องบริหารจัดการให้ดี โปร่งใสยุติธรรม และมีความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ และคอยให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้แก่ 1. บริหารคน สำนักงานจะคอยอำนวยความสะดวกในทุกๆด้านที่สามารถทำได้ เพื่อลดค่าใช้จ่าย เวลา และสร้างรอยยิ้มให้แก่เครือข่ายสตรี 2. บริหารงาน สำนักงานมีการประชุมวางแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนทุกระดับ และยึดมติที่ประชุมเป็นสำคัญ 3. บริหารงบประมาณ สำนักงานมีการชี้แจงงบประมาณที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานในทุกๆการประชุม เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการทำงาน อีกเทคนิคและนวัตกรรมคือการบูรณาการงานพัฒนาชุมชนที่เกี่ยวข้อง ให้สตรีมีบทบาทในทุกๆด้าน สิ่งสำคัญคือต้องไม่หยุดพัฒนา พัฒนาองค์ความรู้ ต่อยอดองค์ความรู้ พัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ลดหนี้สิน และขยายผลออกไปแก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกคน ให้สตรีอำเภอพบพระเป็นสตรีที่มีความเข้มแข็ง มีบทบาทชัดเจน เป็นกำลังในการพัฒนาอำเภอพบพระต่อไป